สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอสอนสร้างเพจนะคะจากครูแองจี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยสร้างเพจนะคะ ให้คุณเข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวนะคะ และเข้าไปตรง3ขีดตรงนี้จะเห็นว่ามีช่องที่เป็นชื่อโปรไฟล์ของเรา และตรงที่เป็นว่าเพจ ธงสีส้มนะคะ คลิกเข้าไป1ครั้งนะคะ จะเห็นว่าปุ่มการสร้างเพจจะอยู่ด้านมือของเรานะคะ ด้านบนนะคะ จะเห็นว่าคุณสร้างเพจของคุณนะคะ และเริ่มต้นใช้งาน พอเรากดคลิกตรงนี้ปั๊บเขาจะให้เราตั้งชื่อเพจนะคะ ซึ่งชื่อเพจของเราก็ต้องตั้งให้สอดคล้องกับการที่เราต้องการจะสร้าง อย่างเช่นเราต้องการสร้างว่านวดหน้าเด็กนะคะ นี่ให้ เล็ก เรียวอย่างนี้นะ สมมตินะคะว่าเราจะใช้เพจตัวนี้ นวดหน้าเด็กให้เล็ก เรียว รับ ทรัพย์ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเพจของเราและที่เราอยากได้ เราก็อาจจะใส่คำว่าศาสตร์แม่มดลงไปได้อีกนะคะ ชื่อตัวเพจสามารถทำได้ยาวๆเลย ศาสตร์แม่มด นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดคลิกคำว่าถัดไป อยู่ในหมวดหมู่ของสุขภาพความงาม สินค้าบริการ หรือจะอยู่ในหมวดหมู่ของการช้อปปิ้งและค้าปลีกก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ และเราก็กดปุ่มถัดไปค่ะ ตัวนี้ถ้าใครมีเว็บไซต์ก็ใส่เว็บไซต์ตัวเองลงไป แต่ถ้าไม่มีฉันไม่มีเว็บไซต์ได้เลยนะคะ และ กดคำว่าถัดไปนะคะ และจะเห็นว่าพอมาถึงหน้านี้เขาจะให้เราเลือกภาพหน้าปกสวยๆนะคะใน สำหรับการเพิ่มรูปภาพหน้าปกนะคะ ให้เราคลิกไปที่เพิ่มรูปภาพหน้าปกนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพหน้าปกที่เราเตรียมไว้ อย่างเช่นครูเลือกรูปนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่บันทึก เขาก็จะเซฟรูปนี้เป็นภาพหน้าปกให้กับเรานะคะ เพิ่มโปรไฟล์เราก็เลือกรูปขึ้นมานะคะสำหรับการเพิ่มโปรไฟล์รูปให้กับ เพจของเราเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น แบบนี้ ถ้าเราเพิ่มโปรไฟล์เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ เป็นโปรไฟล์สามารถแก้ไขได้ ถ้าเราเลือกผิดเราก็กลับมา จิ้มที่เดิม แล้วก็เลือกรูปภาพใหม่ใส่เข้าไป และบันทึก ตัวนี้คือสิ่งที่ เพจให้เราใส่เพื่อยืนยันตัวตนนี่นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนที่ถัดไปก็จะเป็นการทำ หน้าเพจให้เสร็จ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกเชิญเพื่อน หรือถ้าเกิดเรายังไม่เลือกเชิญเพื่อนตอนนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะ สร้างโพสต์ได้สำหรับโพสต์แรกของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ทำตรงนี้เราก็กลับเข้าไปสู่หน้าเพจของเรา จะเห็นได้ว่าเพจเรา ใช้ชื่อนวดหน้าเด็กให้เล็กเรียวรับทรัพย์ ศาสตร์แม่มดนะคะ และที่สำคัญครูให้เทคนิคอีกนิดนึงค่ะ การเพิ่มปุ่มนะคะ ให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกับคนที่เข้ามาในช่องเพจของเรานะคะ ให้เราเลือกเป็นส่งข้อความได้ทันทีเลยก็ได้ และ ใช้ปุ่มนี้ค่ะ สร้าง ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนหน้าตามาเป็นคำว่าส่งข้อความ เพจของเราจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อนะคะ เรามีการ ทำเกี่ยวกับเพจทั้งหมดตรงนี้และเพิ่มรูปทุกอย่างนะคะ เป็นการอัปเดตนี่ค่ะ คุณจะเห็นว่าเพจของเรามาแล้วเรียบร้อยนะคะ การแก้ไขรูปภาพก็จะเห็นรายงานนะคะ เปลี่ยนรูปภาพได้ค่ะ นี่คือกระบวนการการสร้างเพจไม่ยากเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ